ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดถึงเพียวอัจฉราพรกันอีกแล้วครับ หัวเสาจากประเทศไทยในทีมซาริเย่นะครับ อย่างในฟอร์มนัดที่ผ่านมาของเธอก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เธออัดติดบล็อกรัวๆเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าในฐานะของนักกีฬาเขาก็ต้องมีความรู้สึก fail หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังในฟอร์มของตัวเองเป็นปกติอยู่แล้วครับ เมื่อไม่สามารถช่วยทีมได้ แต่อยากจะบอกเพียวนะครับว่าไม่เป็นไรครับ ฟอร์มการเล่นก็ต้องมีขึ้นมีลงปกติในการพัฒนาความเชื่อมั่น แล้วก็ skill ต่างๆ กันต่อไปนะครับ ซึ่งแฟนๆ ก็มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับว่าย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้ว ในต้นฤดูกาลของลีกตุรกีเพียวก็เล่นไม่ค่อยออกเหมือนกัน แต่พอมาหลังๆนะครับก็เริ่มดีขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจของแฟนๆนะครับที่มีต่อเพียวที่บอกว่าตอนนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยแบบฤดูกาลที่แล้วที่พอเล่นมาสักพักก็ทุบเอาทุบเอาเลยนะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้เพียวจริงๆครับ ในการสู้นะครับ ขอให้มีความแข็งแกร่ง แล้วก็ฝึกทักษะพัฒนาไปเรื่อยๆ เชื่อว่าเพียวทำได้แน่นอนครับ เราก็ต้องมารอเชียร์ซาริเย่แล้วก็สองสาวไทยเพียวบุ๋มบิ๋มกันต่อสู้ๆนะครับสองสาว